สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตออดิโอทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่สี่เดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมจะพามาชมในส่วนของ mix นะครับ mix เป็น Soundcraft นะครับ Signature นะครับตัวนี้เป็น Signature สิบหกนะครับเข้ามาอยู่ จะมีตัว Signature สิบนะครับตัวนี้สิบช่องนะครับตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เป็น Signature สิบหกนะครับของค่าย Soundcraft นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้ เอฟเฟกต์หวานๆนะครับตัวนี้สไลด์ลื่นๆนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ให้นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับสภาพสวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงนะครับของ Signature นะครับของค่าย Soundcraft นะครับเป็น mix อนาล็อกนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดีนะครับเพจร้านพิเนตออดิโอนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของคลิปนะครับประจำวันพฤหัสที่สี่นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นคลิปของ mix Soundcraft นะครับ Signature สิบหกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวตัวเล็กนะครับตัวนี้เป็น Signature สิบช่องนะครับพร้อมเอฟเฟกต์หวานๆนะครับใช้งานปกติทุกตัวนะครับท่านไหนที่ยังมองหานะครับในส่วนของ Signature สิบ สิบนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Signature สิบหกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับในส่วนของตู้เบสนะครับเบสมีทั้งเทอร์โบแล้วก็แล้วก็แล้วก็ บี วี นะครับสำหรับท่านไหนที่ยัง มองหานะครับตู้เบสมือหนึ่งนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับมีในสต็อกโกดังนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวนี้ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับรวม Speakon หลังนะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งเป็นแบรนด์ของร้านเองนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการครับตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสาดสีระเบิดสวยๆนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับแท้นะครับสำหรับตัวนี้สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ ยังมองหานะครับไม่ว่าเป็นสินค้าอื่นนะครับสินค้ามือสองโซนนี้นะครับเป็นตู้ วี แอล นะครับเป็นเสียงกลางนะครับตู้ Viva นะครับ วี แอล สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้เสียงกลางครับพร้อมอ่า power ในตัวนะครับเป็นตู้ Active นะครับแล้วก็จะเป็นตู้เบสนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอย่างละใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับในส่วนของราคานะครับของตู้ เสียงกลางนะครับ วี แอล ตัวนี้ราคา ใบละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตู้ล่างนะครับ sub bass นะครับสิบแปดนิ้วนะครับใบละ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น mix ดิจิตอลนะครับ อาร์ เอ็น เอช นะครับหนึ่งหนึ่งสองนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสุดยอดน้ำเสียงครับแล้วก็จะเป็นซาว เป็นไมดัสนะครับตัวไมดัสนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับ inbox เข้ามาอีกทีนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านไหนที่ต้องการนะครับสวัสดีครับ